ไม่มีความรู้เลย
อืม
ต่อให้เขาขายล้านหนึ่ง
ครับ
ไปคุณตั้มจะกล้าซื้อไหม
ไม่กล้า
ไม่กล้าใช่ไหมเพราะคุณตั้มไม่มีความรู้
ใช่ เออ ครับ
ที่จะไปซื้อเลย
เออ
ต่อให้เจ้าของรับประกันก็จริง
เออๆๆ ครับ
เป็นใครก็ไม่มีใครกล้าซื้อ
แต่มันเป็นการซื้อวิชาที่แพงจังเลยอะสำหรับผมอะ
มันคือการลงทุนครับ
เออๆ
มันคือการลงผมเป็นคนที่ลงทุนกับความรู้
ครับ
ความรู้กับ connection
อืม
หลายๆอย่างมีคนบอกว่าทำไมผมต้องไปจ่ายนั่นจ่ายนี่ทำไมต้องไปช่วยคนนั้นช่วยคนนี้ไปเสียนั่นเสียนี่
อืม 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 อืม
เพราะเขาไม่เข้าใจคำว่า connection
อืม อืม
ฮะ
ครับ
connection ก็ทั้งคนที่จะอีกหน่อยเขาอาจได้พระได้แล้วเขาก็มันนึกถึงเรา
อืม อืม
หรือแม้กระทั่งคนที่เขาอยากได้พระอะไรเขาก็นึกถึงเรา
ครับ
อันนี้คือ connection
อืม ๆ
แล้วส่วนของความรู้ก็คืออย่างนี้นะครับ
อืม
พระสมเด็จพระรอดหักพระซุ้มกอหัก
ครับ
ผมอยากเป็นผมซื้อ
ซื้อหมดเลยเหรอพี่
ผมซื้อหมด
หักเหลือแค่นี้อะไรก็ซื้อเพื่อเอามาดูเนื้อมาอย่างงี้เหรอ?
ซื้อ ชิ้นถูกต้องครับ